สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Black Clover M นะครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับ Yuno Spirit Dive นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นกาชา Day เราจะมาสุ่มกันนะครับในรอบนี้เนี่ยก็กิจกรรมโคตรเยอะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็จะมีพวก ตู้ยูโน่มา rerun แอสตานะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยพยายามทำให้หมดนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรละ ส่วนรอบนี้ก็จะมีตั๋ว ที่สุ่มได้ 999 ครั้งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ตัวSSR กี่ตัวก็สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ไม่น่าจะต้อง แนะนำแล้วว่าจะเลือกตัวไหนนะครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยก็ขาดตัวไหนเนี่ยเล่นทีมไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลือกเอาละกันแล้วก็พยายามสุ่มให้ได้ครบนะครับจะได้แบบว่าได้โลหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยที่คุ้มที่สุดนะครับก็หรือว่าถ้าใครขี้เกียจเนี่ยก็กดไปเลยเดี๋ยวมันก็มาอีกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไอตั๋วแบบนี้เนี่ยมันจะมาเฉพาะฉลองกิจกรรมใหญ่ๆนะครับก็พยายามละกันสุ่มให้ได้ 999 ครั้งนะครับจะได้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับสำหรับไอตั๋วแดงตั๋วส้มเนี้ยอ่ะโอเคที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นของอันนี้เนี่ยก็แจกค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ไอ หน้าเสริมแกร่ง SSR เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นไอเทม rare เนาะมันจะค่อนข้างหายากกว่าไอตัวเศษอเนกประสงค์นะครับยังไงก็ควรเล่นแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีการลดค่า stamina ในการลงด่านด้วยนะครับก็ใช้คุ้มค่านะครับก็พยายามลงก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยค่อยๆว่ากันโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันสำหรับยูโน่นะครับไปดูกันสักหน่อย ยูโน่เนี่ยซึ่งรอบนี้เนี่ยผมมีงบอยู่ 50,000 เกือบ 56,000 นะแล้วก็ตั๋วอีก 30 ซึ่งมันก็จะมีพวก ตัวแรก ของแรกด้วย อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แลกเลยด้วยซ้ำมั้ง เนี่ยอันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ไม่น่าจะได้แลกอ่ะเพราะว่าสุ่มอะไรเนี่ยก็น่าจะพอแล้วแล้วก็จะมีกิจกรรมแจกตั๋วอีก รวมๆเนี่ยก็100ใบก็น่าจะพอแก่การสุ่มยูโน่นะครับแล้วก็ตู้ต่อไปเนี่ยจะมีโนเอลกับริวมาที่เป็นซีซั่นที่8ไม่สามารถเข้าได้อ่ะโอเคแผนในการสุ่มวันนี้เนี่ยซึ่งผมมีหน้า skill อยู่1อันนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนจอมเวทอเนกประสงค์เนี่ยมี4ผมจะเน้นเป็นไอ้นี่นะเป็นการ์ดอย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากได้การ์ด5ดาวซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าขอแบบออกแบบเพี้ยนๆเลยละกันที่แบบว่าสุ่มตัวไม่ออกแล้วออกแต่การ์ดเนี่ยอันนี้โคตรชอบเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยกว่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะครับผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย โดยการันตีผู้ใช้บริการนะครับที่มีมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติมเกม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ AID เท่านั้นนะครับ แล้วยังคุ้มถึง 3 ต่อด้วยกัน อย่างแรกนะครับ ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ อย่างที่ 2 นะครับ กิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท อย่างที่3เนี่ยหากคุณนำโค้ดของผมนะครับไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมนะครับ เปย์คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay โอเค ตอนนี้อยู่ที่หน้าตู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้มีตู้นี้ด้วยเหรอ โอ้โห ดักสุดๆอะมา Yuno Spirit Dive
こんなところで手こずっている暇はない。
โอ้โห หล่อเท่จริงๆ อ่ะ มีตู้การ์ดด้วย อาจจะมาแวะตู้การ์ดเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้า 200 โลแล้วเนี่ย การ์ดไม่ออกเนี่ย งานงอกเลยนะ มา เราจะมาสุ่มด้วยงบ 55,000 กับอีก 30 ใบนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไง โอเคปะ ตาแรก โอเค ประตูทอง ลืม ไม่มา ไม่รู้ว่าเขาไอ้นี่กันหรือเปล่า สุ่มกันไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย มารอบสองรอบสองเฮ้ย เดี๋ยวสุ่มตั๋วฟรีก่อนดีกว่า ไล่ข้อไล่ข้อ มากลับมา รอบที่2นะครับ โอ้โหเป็นไงอ่ะ <laughs> ไล่ข้อ โอ้โห เอาล่ะ ได้กลิ่นละ กลิ่นมาละ สงสัยต้องมายืนที่ริมสระเหมือนเดิมละ อันนี้ GM เขาเติมยูโน่เข้าตู้หรือยังเนี่ย โหย ทรงไม่ค่อยดีว่ะ รอบนี้ไปแล้วนะครับ 20 ใบ รอบที่3 ขอการ์ด ขอการ์ด นี่ อันนี้ อันนี้ ไป โอเค โอ้โห ชุดไม่ดี ลืมตา โอ้โห ลึก รอบนี้ลึก ลึกอีกแล้ว ลึกอีกแล้ว ใจเย็นๆนะ เกม เรายังอยู่กันอีกนานนะเกม นะครับ หมดไปแล้วนะ 40 ไป หูย เอาเรื่องว่ะ เขาเอาจริงอะเนี่ย เขาเอาจริง จะเอาเพชรคืนเหรอ
あいつにだけ。
ไม่ใช่สิ ยูโน่นี้ไม่ใช่สิเพื่อน ไอ้ตรงนี้ฮวงจุ้ยเริ่มไม่ได้ละเดี๋ยวเราสลับไปข้างบนหน่อยดีกว่า โอ้ยวันนี้เราอยู่กับริมน้ำหมดไปแล้วนะ40 50โอเค ต้องมาแล้วแหละ โอ้โหย <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่เคยเลยไม่เคยเลย เฮ้ยเขาเอาตู้ เขาตัวมาใส่หรือยังวะเนี่ยทุกคนผมว่ามันแปลกๆแล้ววะเอาไงดีวะ อ่ะหน้าถ้ำหน้าถ้ำ ตะโกนเข้าไปก่อน ยูโน่อยู่ในถ้ำปะเนี่ย เดี๋ยวต้องกดเอาเคส
こんなところで手こずっている暇はない。
50แล้วนะไม่ลืมตาเลยมันไม่ใช่แล้วนะเพื่อน โอ้โหย ของจริง ยูโน่หมดตู้ปะเนี่ย โอ้โห เอ้ยผมว่าแม่งแปลกๆแล้ววะ60โลอ่ะคือไม่ได้เลยมันไม่ใช่แล้วนะ สงสัยต้องมาที่เก่า โอ้ยของจริงอ่ะ รอบนี้ ถ้ามานี่ก็คือต้องมีแถมแล้วนะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ70โลไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ย ถามจริงจะ100แล้วนะ SSR ก็ไม่ได้เลยนะ ลึกจัด เออมันต้องมาบ้างล่ะ ต้องแถมละอย่างเงี้ย โอ้โหไม่แถม ลุ้นการ์ดนะการ์ดปะยูโน่ เดี๋ยวดูดิว่าไอ้มันม่วงแม่งจะมาเปล่ามาทุกตู้ การ์ด ขอการ์ดก่อนขอการ์ดก่อน ยัง การ์ดปะ โอ้โหยังไม่ใช่ อุ้ยตกใจหมด ลุงอรุณ โอ้โหไอ้แว่น ลึกกว่า มาแล้วล่ะ
アスタ、
โอเค
ここで一気にお前を引き離す。
โอ้โห กว่าจะมาอย่างลึกอะ 70 โล มาแล้วครับ ยูโน่ตัวแรก โหย อ่ะ ต่อดิ เออ ต้องมาติดๆแล้วล่ะ อย่างนี้ ลืม โห รอบนี้ใจคอไม่ดีเลย 80 โลนะ มาที่ 80 เลย แล้วก็ไม่มีไอ้นี่ด้วย ไม่มี SSR โผล่มาเลย สงสัยต้อง ไปที่เก่าดีกว่า ริมสระฝั่งบน เนี่ยแหละ รอบนี้ขอการ์ดละ ที่เหลือขอการ์ดรัวๆเลย ไป ประตูทอง โอ้โห ชุด โอ้โห ของจริงว่ะ ยูโน่รอบนี้ ไม่ออกเลยอ่ะ ออกยากมาก โอ้โห 100 โลแล้วอ่ะ ได้ตัวเดียว ยังไงวะเนี่ย มารอบนี้แหละ ต้องมาแล้ว โอ้โห โอเค แต่ถ้าอย่างเงี้ย แม่งหลุดเลทชัวร์ ไม่ลืมตาอย่างเงี้ย แต่ลุงอ่ะ จากสถิติ ไม่ใช่ หรือว่า
アスタ、
เฮ้ย
ここで一気にお前を引き離す。
โอ้โห ไม่ลืมตาก็มาว่ะ
こんなところで手こずっている暇はない。
มาแล้วครับ อีกหนึ่งตัว ยูโน่ 1 ดาว โหย 1 ดาว การ์ดจะไม่มาเลยเหรอ มา เดี๋ยวเปลี่ยนที่อีก <laughs> เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มา ตอนนี้เราไปที่ 110 แล้วนะ เราโดนไป การ์ดยังไม่มาเลยนะครับ โอเค อีกที การ์ดอันนี้นะ เพื่อน ไป โอเค ลืม ต้องแถมบ้างแล้วแหละ ดีมาก การ์ดมา2เลยปะ
気安く話しかけないで。
โนเอล ยูโน่
アスタ、
สวย
ここで一気にお前を引き離す。
こんなところで手こずっている暇はない。
แต่การ์ดยังไม่มานะ <chuckles> ทำไมรู้สึกได้ตัวแล้วมันแบบ ไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่
僕はマルクス。
อย่าบอกนะ
アスタ、
โอ้โห
ここで一気にお前を引き離す。
ถามจริง
こんなところで手こずっている暇はない。
อย่าบอกนะว่าต้องไปเปิดตู้การ์ดเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ 2 ตัว เบิ้ลเบิ้ลไป <chuckles> เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อนว่ามีกี่ตัวแล้วเนี่ย ยูโน่ 3 ดาวแล้วนะตอนนี้ ยูโน่ 3 ดาว ถ้าเราการันตีก็จะเป็น 4 ดาว โห อัพเศษอีก โห อย่าบอกนะว่าจะไม่ได้ใช้เศษอเนกประสงค์อะ คืออยากได้การ์ดไง เรื่องของเรื่องอะ อ่ะ ไปก่อน โอ้โห ชุดแบบนี้อีกแล้ว อื้อหือ โอเค โอเค เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบโกงเกินไป แต่ตอนแรกก็เอามาหนักอยู่นะ จะแถมตอนหลังนี่ก็ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้ง มาเดี๋ยวเรากลับมาโซนล่างบ้าง โอ้ยจะการันตีแล้วอะ ไปแล้วนะ 130 เข้าสู่ 140 นะครับ การ์ดยังไม่โผล่ โอ้โห รู้เรื่องเลยอย่างนี้ ลืมดิ ลืมก็บ้าละ ไปแล้วนะครับ 140 150 อ่ะ เคสอีกทีนึง เฮ้ย เดี๋ยว ไล่ข้ออีกที ไล่ข้อ สุ่มการ์ดนี่ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ แล้วยูโน่นี่การ์ดค่อนข้างสำคัญนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่เล่นนะ เขาไปใส่การ์ดเฟอร์โกเลียนนะครับ แต่ผมว่าการ์ดเขาดีนะ มา ชุด โอ้โห ชุดงี้แก โอ้โห ผมว่าเขาไม่ให้แล้วแหละ ยังไม่ดี ยังไม่ดี เปลี่ยนที่ มาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี อ่ะ ไป เหลืออีก 50 โล ตอนนี้หมดไป 150 ได้มา 4 ตัว ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะ อ่ะ รอบนี้แหละ ยังไง เฮ้ แถมไหม ไม่แถม เออ มันต้องแบบเป็นหน้าการ์ดงี้มา โห ต้องมาลุ้นอีกว่าหลุดเรทเปล่า <chuckles> อย่านะ
この俺様がいれば。
โอเคโอเคเซเก้เพื่อน ตัวพอแล้ว ตัวพอแล้ว ยัง ยังยัง ยังยัง โหตัวอีกแล้วเหรอ เฮ้ยน่าจะยังน่าจะยัง โอ้โห เป็นไงอ่ะ
絵が描けそう。
จัดไปกวางน้อย
最高の一枚を描くぞ。
โห หลุดเลท หลุดเลท ไม่ดีไม่ดี <laughs> ย้ายต่อมาหน้าถ้ำ เนี่ยการ์ดขอหน่อยไม่ได้เหรอเพื่อน จะการันตีแล้วเนี่ย ไป โอ้โหชุดอย่างงี้แก โอเค แต่ลืม ขอการ์ดหน่อยเถอะจริง สักใบไม้ชื่นใจหน่อย เสียวหลุดเลทมาก
金色の
เฮ้ย
見せてや
โอ้โห
王族シルバ家の力。
มาแล้วครับกองทัพแห่งหลุดเลท
私が銀翼団長ノゼルシル。
ทยอยกันมาเลย อะไรครับเนี่ยโอ้โหเริ่มมาแบบ หลุดเลทมาแล้วอะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่โดนแล้วนะรอบนี้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าใส่ตู้การ์ดเลยดีวะ มาเดี๋ยวการันตีอันนี้ก่อนละกันค่อยว่ากันว่าจะออกหรือเปล่านะ โอ้การ์ดยังไม่มาเลยสักใบทุกคน รอบนี้แหละ โอ้โห skip รัวๆเลยช่วงนี้ อีกทีดิ ไป โอ้โหเป็นไง ถ้าลืมตาก็หลุดแน่นอนอย่างเงี้ย ประตูเงิน การันตีว่ะ การันตีการ์ดไม่มาโอ้โหของจริงอะรอบนี้ มาเดี๋ยวเรามาริมสระฮวงจุ้ยของเรา อีกทีฮวงจุ้ยแม่งหลุดกระจาย การันตีต้องแถมแล้วแหละมาการันตี ไป ต้องแถมนะต้องแถมนะ แถมไหม ไม่แถม โหจบเลย เอาละทุกคนความมันหลังจากนี้มาแน่นอน เดี๋ยวผมขอเช็คยอดก่อนก็คือตอนนี้เรามียูโน่4ดาว เดี๋ยวผมยัดเศษเลยอันเนี้ย ต่อไปน่าจะเป็นตู้การ์ด โหตู้การ์ดหลายๆคนก็ไม่แนะนำให้เปิดนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะแต่ในกรณีเคสอย่างผมเนี่ยมันควรจะเปิดแล้วแหละเพราะว่าตู้มันไอตัวมันล้นละแล้วก็การ์ดเนี่ยมีการ์ดอะไรบ้างวะเนี่ย ถ้าหลุดขอเป็นยูโน่วาเนซ่าหรือว่าโซล่าก็ได้นะ ราชินีแม่มดก็โอเคที่เหลือไม่ต้องเอามานะหรือว่าถ้าแบบแย่ที่สุดก็ริวแล้วกัน ไปกดคลิกด้วยเดี๋ยวแม่งเข้ามืออีก มา ตู้การ์ด10โลแรกนะครับไป โอ้โหอย่างนี้ยังไงเนี่ย โหการ์ดไม่ออกจริงอ่ะ แย่แล้วแย่แล้ว เข้าเนื้อแล้วรอบนี้ อีกทีดิ โหชุด ลืมซักเสื้อเนี่ย โอ้โห ชุดไม่เปลี่ยนเลย มาตรงนี้บ้าง อยู่กับตู้การ์ด กดก่อนเป็นเคสอันนี้ มาทีเดียว2เลยดิ จะเลิกบ่นเลย ไป โอ้โห ชุด คือแบบ ผมว่า อีน้องคนนี้แม่งน่าจะไม่ได้ซักเสื้อแหละโอ้การ์ดยูโน่อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อน เพชรจะหมดแล้วเนี่ย โหแม่งเกลือจริงว่ะ เกลือจริงอ่ะ เอ้ย โหแต่อย่างเงี้ย แม่งหลุดเลทชัวร์ ยังไง เฮ้ย โอ้โหมา หลับตา หลับตาแต่มา เกมมันแกล้งเปล่าวะเนี่ย โอ้โห น่าจะแกล้งแหละ แกล้งกูแหละ อันนี้เดินขึ้นไปได้ปะเนี่ยไม่ได้งั้นที่เก่าเลยละกัน มาแล้วนะ1ใบ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆรอบนี้ ลืม เฮ้ยแต่มาอีกแล้ว โอ้โหแต่มันจะให้2รอบเลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ ใช่ไหมโอ้โห มันเป็นไปได้ว่ะ ไม่ลืมตาแต่ก็มาเออว่ะเอาว่ะเกมแม่งแกล้งกูชัวร์เลยอย่างเงี้ย ใช่แล้วแหละแกล้งกูแหละ ตอนนี้ผมมีการ์ดแล้ว2ดาวถ้ารวมเสร็จ ที่ยัด skill ด้วยนะ เดี๋ยวไปกันต่อ เถิบมาหน่อยนึงเถิบมาหน่อยนึง โอ้โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงอ่ะถ้าตู้สุ่มตัวมันได้การ์ดมาตั้งแต่แรกนี่อันนี้จบไปแล้วเนี่ย จะมีเพชรสุ่มโนเอลไหมเนี่ย ไป รอบนี้ ลืมตาดิ ลืมดิลืมดิ แถมปะ โอ้โหไม่แถม อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เมื่อกี้เขาให้มา2แล้วไงมันหลุดก็ไม่น่าจะแปลกโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว อ่ะโอเคแต่ได้ การ์ดวาเนซ่ามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่า ได้ใช้ไปแล้วนะ60ครั้งนะครับน่าจะอีก40ใบนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะได้อีกไหม ถ้าไม่ได้ก็น่าจะหยุดก่อน ไป โห <laughs> จบเลย อย่างนี้ เพราะว่าถ้าไม่หยุดเนี่ยเขาอาจจะดึงไปลึกถึงไอ้นี่ก็ได้นะแบบ ไปปลายตู้แล้วอ่ะ ขออีกสักใบก็ได้มา โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคน การ์ดเขาลืมมาเติมมะเนี่ยมาตรงนี้อีกทีดีกว่าตรงนี้การ์ดออกดี ขออีก2ใบขออีก2ใบ3ใบอะไรก็แถมเลย ไป โอเค ลืม เอาว่ะ แถมไม่แถม จะหลุดไหมเนี่ยยูโน่ เพื่อน สุ่มตู้การ์ดนี่ก็ไม่ต้องลุ้นเยอะ เพราะว่าไม่มีตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าใครแบบงบน้อยเนี่ยไม่แนะนำนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ยังไง โอ้โห สุดยอดไปเลยครับหลุด2ใบแล้วการ์ดครับ ตอนนี้ เอาตรงไหนดีวะ มาตรงนี้อีกทีนึง รอบนี้แหละ จัดไป ไม่ออกว่ะทุกคน ตอนนี้การ์ดยูโน่ได้มา2ใบ โหย คันมือว่ะอีกทีดิ ขอหน่อยเหอะ ไม่น่าใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่น่าใช่แล้วเพื่อน โหไม่ออกว่ะทุกคนผมว่า ผมอาจจะต้อง แถมดิ เออ ถ้าได้ก็จบเลย แต่ชุดอย่างเงี้ยมัน แต่ถ้าหลุดเลทนะแยกย้าย หลุดเลทนี่คือเลิกคุยเลย อันนี้เปล่า ยังไง เออโอเค2ดาวละ โหย เพชรเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โหได้อีกทีป่ะ อีกทีดิอะ ไอ โหชุดนี่คือ จบ พอละ <laughs> เดี๋ยวมันจะลึกเกินไปนะครับตู้การ์ดนี่บอกเลยว่าไม่แนะนำ <laughs> แต่สำหรับใครที่มันได้ตัวเยอะแล้วก็นั่นแหละก็มาตู้การ์ดเถอะไม่งั้นมันล้นไง เพราะว่าสุ่มตู้ยูโน่ไปมันก็เท่านั้นนะครับมาอันนี้ วันนี้เราได้การ์ด3ใบแล้วก็ได้ยูโน่4ดาวนะครับสำหรับตู้200อันนี้130เป็น330โอ้โห330โลได้การ์ด3ตัว4ถือว่าก็ไม่แย่มากนะครับแต่ก็ไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมาซ้ำเดียววะเพราะว่าเดี๋ยวนะการ์ดตอนนี้ผมจะได้อยู่ที่1 2 3 3ดาว3ดาวก็โอเคละเดี๋ยวได้จากไอตัวพวกกิจกรรมพวกนี้อีก เป็น4อันนี้เป็น4ดาว แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนมันมีอีกไหม4ดาว มีอะไรแจกอีก4ดาว4ดาว ไม่มีแล้วมั้ง แล้วก็น่าจะรอกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ก็ไม่น่าจะเปิดต่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บเพชรไปเปิดโนเอลต่อนะครับตัวนี้ก็แนะนำว่าให้มีไว้เหมือนกันโอเคก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ